สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอพาทุกท่านมาพบกับต้นศรีตรังที่อยู่ข้างหลังนี้ เป็นต้นไม้ที่มีชื่อไทย แล้วก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดตรังด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาอยู่ในเมืองไทยแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทางทวีปอเมริกาใต้ และช่วงนี้แหละครับยังเป็นช่วงที่เรายังคงเห็นดอกที่มีสีสันสวยงามที่มีสีม่วงแบบนี้ ถ้าหากท่านกำลังมองหาไม้ยืนต้นที่ให้ดอกสีม่วงอยู่แล้วก็ไปพบกับข้อมูลของศรีตรังในตอนนี้ครับ อย่างที่มือเย็นสตูดิโอเคยแนะนำต้นไม้ที่ให้ดอกสวยงามไปหลายต้นก่อนหน้านี้แล้ว ตอนนี้มือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับต้นศรีตรัง ก็ในตอนนี้ก็ไปรู้จักกับต้นศรีตรังให้มากขึ้นครับศรีตรังไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดแรกเริ่มเดิมทีอยู่ในประเทศไทยนะครับ เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทวีปอเมริกาใต้ ตั้งแต่ทางด้านตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้จรดทางด้านเกือบๆทางตอนกลางหรือตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ ตั้งแต่กัวเตมาลาจรดทางด้านตอนเหนือของอาร์เจนตินาเลยครับ และด้วยการที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบอเมริกาใต้นี้เอง ซึ่งมีเขตภูมิอากาศแบบร้อนชื้น เช่นเดียวกันกับในประเทศไทย จึงทำให้เขามีความคุ้นชิน แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆในประเทศไทย และที่สำคัญก็คือว่าอุปนิสัยของเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นสูงพอสมควร แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาขึ้นได้ดีในดินที่ชื้นแฉะนะครับ ถ้าได้ปลูกลงในดิน แล้วก็ได้รับน้ำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ดินนั้นสามารถเก็บรักษาความชื้นไว้ได้เป็นอย่างดี ก็จะทำให้เขาสามารถเจริญเติบโตงอกงาม แล้วก็ให้ดอกให้เราเห็นได้อย่างชื่นตาชื่นใจ ซึ่งการให้ดอกก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับ ตั้งแต่ปลายปลายมกราเป็นต้นมา แล้วก็มีการทยอยออกดอก แล้วก็หลุดร่วงไปเรื่อยๆ เราไปทำความรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าศรีตรังสักเล็กน้อยนะครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ของศรีตรังก็คือ Jacaranda filicifolia คำว่า Jacaranda นั้นมาจากคำในภาษาถิ่นของอเมริกาใต้ หมายถึงพันไม้ที่มีดอกหอม ถ้าหากใครครอบครองเจ้า Jacaranda หรือศรีตรังอยู่นั้น ก็จะพบว่าดอกเขาที่มีสีม่วงนั้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะครับสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ filicifolia นั้นก็จะหมายถึงสิ่งที่มือเย็นกำลังถืออยู่นี้นะครับ ก็คือใบประกอบรูปขนนกสองชั้นของเจ้าศรีตรังนี้เอง เพราะว่าเจ้า filicifolia นั้นมีนัยยะหรือมีความหมายว่าใบคล้ายเฟิร์น ซึ่งถ้าใครเลี้ยงเฟิร์นต่างๆ อยู่ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์นใบมะขาม เฟิร์นขนนก เฟิร์นบอสตัน ก็จะมีรูปทรงของใบพื้นฐานแบบนี้เลยครับ ก็คือมีใบประกอบแบบขนนกนั่นเอง ด้วยเหตุนี้แหละครับ ใน ทุกๆชนิดพันไม้ที่มือเย็นได้นำมาแลกเปลี่ยนในรู้กับทุกท่านพยายามจะบอกชื่อวิทยาศาสตร์ของต้นไม้เป็นเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รู้จักชื่อวิทยาศาสตร์และเรารู้ความหมายที่อยู่ในชื่อวิทยาศาสตร์เหล่านั้นก็จะทำให้เราเข้าใจสันฐานของต้นไม้นั้นๆเมื่อเราเห็นชื่อวิทยาศาสตร์นั้นแล้วก็จะจำแนกแยกแยะต้นไม้ชนิดนั้นๆออกจากต้นไม้ชนิดอื่นๆได้อย่างชัดเจนเลยและก็รวมไปถึงรู้จักอุปนิสัยใจคอของต้นไม้นั้นๆด้วย การที่ศรีตรังจะออกดอกสีสันสวยงามเช่นนี้ได้จะต้องไปทำความเข้าใจตัวลักษณะพื้นที่ในการปลูกเสียก่อนว่าศรีตรังนั้นเป็นต้นไม้ยืนต้นที่มีขนาดกลางคำว่ามีขนาดกลางก็หมายความว่าเขาสูงได้ตั้งแต่ สี่ห้า เมตรจนไปถึงนู่นละครับสิบกว่าเมตรก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีด้วยเช่นกันซึ่งการเจริญเติบโตในลักษณะเช่นนี้ศรีตรังเป็นต้นไม้ที่จัดว่ามีการเจริญเติบโตดีพอสมควรเลยนะครับเขาก็จะโตเรื่อยๆโตอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับสันฐานของศรีตรังที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับก็คือตัวเปลือกของลำต้นนั้นที่เราเห็นอยู่ก็จะมีการแตกหรือร่อนออกมาเป็นทางยาวแต่ไม่ถึงกับทำความสะอาดแบบต้นตะแบกนะครับที่จะเปลือยออกมาแล้วก็ขาวสวยแต่เป็นธรรมชาติของศรีตรังอยู่เองถ้าใครมีอยู่ในครอบครองอย่าตกใจว่าเขาเป็นโรคหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับเป็นสภาพธรรมชาติที่ศรีตรังจะเป็นเช่นนี้เองแล้วนอกจากนั้นแล้วกิ่งก้านของศรีตรังก็เป็นต้นไม้ที่ถือว่าไม่ใช่ต้นไม้ที่มีทรงสวยนักนะครับเพราะว่าจะเป็นกิ่งที่มีลักษณะแทงชี้แล้วก็เบียดเข้าในทรงพุ่มซิด้วยซ้ำไปเราจึงจะเห็นได้ว่าศรีตรังการให้ใบอย่างเนี้ยใบที่มีสีเขียวแล้วก็ใบประกอบแบบขนนกสองชั้นอย่างเนี้ยปกคลุมไปตลอดทั้งปีแล้วพอช่วงฤดูกาลที่เขาออกดอกก็คือตั้งแต่ต้นต้นมกราคมจนถึงปลายปลายมกราคมนะครับก็จะมีการบานของดอกสีม่วงทยอยออกมาให้ให้เราเห็นได้ต่อเนื่องเลยแล้วก็สวยงามมากๆแต่ที่สำคัญก็คือจะต้องหมั่นเก็บกวาดหน่อยนะครับเพราะว่าดอกของศรีตรังก็จะร่วงหล่นเต็มพื้นเลยอย่างไรก็ตามถือว่าเป็นต้นไม้ที่อึดและอดทนพอสมควรเลยนะครับเพราะต้นศรีตรังนั้นถึงแม้ว่าจะชอบความชื้นสูงก็ตามแต่ถ้าหากเราปลูกเลี้ยงเขาไว้โดยที่ไม่ได้มาใส่น้ำหรือมารดน้ำให้เขาอย่างต่อเนื่องก็ไม่ต้องกังวลครับเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้เพราะว่าระบบรากจะชอนชัยลงไปได้ลึกพอสมควรเลยถึงแม้ว่าจะเป็นต้นที่ขุดบอนมาแล้วการหาอาหารทำได้ดีมากครับจึงทำให้เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่ให้ดอกสีสันสวยงามถึงแม้ว่าไม่ให้ร่มเงาดีนักแต่ก็มีจุดเด่นที่สำคัญก็คือฝากเทวดาเลี้ยงได้นั่นเองและโดยธรรมชาติของศรีตรังแล้วเป็นต้นไม้ที่ชอบความชื้นพอสมควรเลยโดยเฉพาะในดินนะครับจะต้องเป็นดินที่มีความชื้นสูงแล้วก็เป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุสูงด้วยเหตุนี้ถ้าหากท่านต้องการปลูกศรีตรังลงไปในดินแล้วก็ก็ควรจะมีการขุดดินปลูกหรือเอาดินปลูกเดิมมานะครับแล้วก็พยายามขยายวงปลูกหรือขยายหลุมปลูกให้มีขนาด สองถึงสาม เท่าของตุ้มดินที่เราซื้อเจ้าต้นศรีตรังมา แล้วจากนั้นก็ใช้ดินเดิมนั่นแหละครับปรุงกับตัวปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักและถ้าเป็นไปได้ก็สามารถจะเติมใบจามจุรีลงไปด้วยใช้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็วางเจ้าตุ้มดินของเจ้าศรีตรังลงไปในหลุมปลูกนั้นแล้วก็กลบดินครับโดยที่จะต้องไม่เกินเขตรูทโซนนะครับเขตรูทโซนก็คือรอยต่อระหว่างลำต้นแล้วก็รากถ้าการถมดินเกินเขตรูทโซนก็จะเป็นปัญหากับเจ้าศรีตรังได้เพราะจะทำให้โคนเน่านั่นเองครับศรีตรังก็เป็นต้นไม้ที่ผลิตดอกออกมาจำนวนมากเลยนะครับจะขึ้นอยู่ตามซอกกิ่งตามปลายกิ่งแล้วก็ให้ช่อดอกสีม่วงอ่อนจำนวนเยอะมากๆแล้วก็จะทยอยบานแล้วก็ทยอยหลุดร่วงลงมาที่พื้นดินเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างยิ่งของศรีตรังเลยเนื่องจากว่าเจ้าดอกที่มีลักษณะรูปปากแตรนี้สีม่วงอ่อนนี้ก็ถือว่าเป็นสีพาสเทลหรือสีม่วงอ่อนๆที่ไม่ค่อยเหมือนกับต้นไม้ชนิดอื่นๆมากนักแม้ว่ากลีบดอกนี้จะบางทยอยร่วงหล่นมาเรื่อยๆเป็นการสร้างเสน่ห์อย่างดีทั้งตัวบนต้นของเขาเองแล้วก็ตัวพื้นหญ้าที่เจ้าดอกของศรีตรังร่วงหล่นนั้นก็ทำให้กลาดเกลื่อนหรือดารดาษไปด้วยดอกสีม่วงอ่อนๆก็เท่มากๆเลยครับการดูแลศรีตรังในช่วงระยะแรกๆขวบปีแรกที่เราซื้อมานะครับแล้วก็ปลูกลงไปในดินอย่างที่มือเย็นแนะนำให้ทุกท่านปลูกลงไปแล้วสิ่งที่ควรจะต้องกระทำไปพร้อมๆกันก็คือการค้ำยันการปักไม้ค้ำยันในระยะแรกด้วยนะครับเพื่อป้องกันการล้มของต้นไม้นอกจากนี้แล้วถ้าเป็นไปได้ในช่วงระยะแรกสามารถจะรดน้ำได้ทุกวันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยรวมไปถึงการใส่ปุ๋ยคอกเติมลงไปในทุกๆเดือนเลยนะครับถ้าหากต้นมีความสูงประมาณสักหนึ่งเมตรการใส่ปุ๋ยคอกเติมลงไปในผิวดินหรือสามารถทำการพรวนดินด้วยก็ได้ยิ่งก็ยิ่งดีนะครับจะทำให้เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีเพราะว่ามีธาตุอาหารเข้าไปบำรุงต้นของเขานั่นเองและก็รวมไปถึงการปรับปรุงโครงสร้างของดินให้โปร่งแล้วก็ร่วนธาตุอาหารสามารถออกมาเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของศรีตรังได้ดีขึ้นอัตราที่ใส่เราก็สามารถใส่สักหนึ่งกระสอบในทุกๆสองเดือนนะครับก็สามารถจะทำให้ดินร่วนโปร่งแล้วก็มีธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของศรีตรังแล้วอย่าลืมรดน้ำเป็นประจำในทุกๆวันเลยนะครับในช่วงฤดูแล้งถ้าหากไม่มีเวลาจริงๆก็ต้นเขายืนต้นใหญ่โตแล้วก็ปล่อยเขาไว้ได้ครับแล้วก็จะสนับสนุนให้เขาเกิดการออกดอกได้นั่นเองการใส่ปุ๋ยหรือการให้ปุ๋ยในช่วงขวบปีแรกถ้าหากใส่ปุ๋ยละลายเร็วให้เขาได้นะครับสูตรเสมอสิบหก สิบหก สิบหกหรือสิบห้า สิบห้า สิบห้าซึ่งไปสนับสนุนการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบและรากได้ด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีเลยก็ใส่ตามสัดส่วนของต้นนะครับถ้ามีต้นใหญ่หน่อยเราก็ใส่เติมเข้าไปมากหน่อยอย่างไรก็ตามไม่ถึงจำเป็นที่จะต้องไปใส่ปุ๋ยเร่งดอกเขานะครับเนื่องจากว่าการออกดอกของศรีตรังนั้นตอบสนองต่อเรื่องของแสงแล้วก็เรื่องของช่วงเวลาเขาก็จะออกดอกเองอยู่แล้วอย่างไรก็ตามถ้าหากปลูกในพื้นที่ร่มมากๆต้องพึงระมัดระวังนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อถึงเวลาออกดอกแล้วเขาออกดอกครับแต่จะออกดอกน้อยเป็นพิเศษเมื่อเปรียบเทียบกับต้นศรีตรังที่ยืนต้นอยู่พื้นที่ได้รับแดดเต็มๆจะแตกต่างกัน มากๆเลยครับถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ที่อยู่ในร่มแล้วก็อาศัยอยู่ในเรือนยอดของต้นไม้อื่นๆได้แต่ถ้าเขาอยู่แดดกลางแจ้งเต็มๆเขาก็จะอวดสีสันอวดความสวยงามได้มากทีเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็นดอกศรีตรังเต็มๆแล้วก็กลางแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดครับสำหรับการใช้งานในการนำศรีตรังไปใช้ถ้าหากท่านปลูกต้นไม้อย่างศรีตรังรวมกับต้นไม้อื่นๆที่มีลักษณะของเรือนยอดคลุมหรือสูงกว่านั้นก็เป็นไปได้ครับที่ศรีตรังยังคงจะให้ดอกให้เราเห็นได้อย่างชื่นตาชื่นใจเป็นต้นไม้ที่มีอรรถประโยชน์อย่างหนึ่งในการปลูกร่วมกับไม้พี่เลี้ยงหรือไม้ยืนต้นที่มีขนาดใหญ่กว่าและยังคงให้ดอกให้สีสันได้อย่างสวยงามนั่นเองสำหรับการดูแลรักษานั้นตัวศรีตรังเองเป็นต้นไม้ที่มีความคุ้นเคยกับสภาพภูมิอากาศเขตร้อนชื้นหรือ tropical แบบบ้านเราอยู่แล้วด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นที่ต้องไปดูแลรักษาเขามากนักในเรื่องโรคและแมลงก็ไม่เข้าไปทำร้ายหรือทำลายอย่างถึงชีวิตนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปดูแลโดยการฉีดสารฆ่าแมลงต่างๆกับเจ้าศรีตรังแต่ประการใดหากท่านกำลังมองหาต้นไม้ที่แม้ว่าทรงไม่สวยนักแต่ดอกนั้นสวยเท่เหลือประมาณให้ดอกสีม่วงอย่างต่อเนื่องอย่างนี้ที่เราเห็นก็แนะนำศรีตรังเลยนะครับฝากเทวดาเลี้ยงได้ด้วยนะครับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าหากท่านเป็นกังวลว่าจะพลาดคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ที่มือเย็นนำเสนอแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและถ้าท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับท่านที่รักและชื่นชอบศรีตรังก็แชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับพบกันในตอนต่อไปจะเป็นต้นไม้อะไรนั้นพบกันในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ